ครับอีเวนต์แรกตั้งแต่เป็นพรีเซนเตอร์ JisuLife เป็นไงบ้างกับงานวันนี้
โอ้ happy มาก happy มากวันนี้ก็ผมว่ามันเข้ากับ บรรยากาศไปหมดเลยนะหมายถึงว่าช่วงนี้หน้าร้อนนะวันนี้เราก็มาพิสูจน์ความเย็นของลม JisuLife นะครับที่ ICONSIAM วันนี้เป็น outdoor นะมันก็เพราะว่า ผมก็ช่วงวันนี้ก็เอาพัดลมเป่าหน้าตลอดก็สบายเลยครับเหมือนอยู่ข้างใน
ที่จริง JisuLife มาตอบโจทย์คนไทยไหมไลฟ์สไตล์ของคนไทยไหม
โอ้ผมว่าตอบโจทย์ที่สุดแล้วเพราะว่าประเทศเรามันร้อนทั้งปีนะครับแล้วก็ เราก็หลีกเลี่ยงการออกไปข้างนอกไม่ได้อะไรเงี้ยผมว่าพัดลม ที่ผมเคยใช้แล้วกันมันไม่มีตัวไหนที่มันแรงแล้วมันเสถียรแล้วเรารู้สึกว่า มันแก้ปัญหาให้เราได้แบบตรงจุดเหมือน JisuLife จริงๆอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเหมือนอุปกรณ์ที่ทำให้เรากล้าออกไปใช้ชีวิตนอกไปทำนั่นทำนี่ได้อะไรเงี้ยครับ
มันช่วยพี่กิ้งยังไงบ้างอะกับการใช้ JisuLife
ก็ช่วยผมว่าหลักๆก็คือเรื่องเวลาที่เราอยู่ข้างนอกแหละเวลาเราไปออกกองเวลาไปร้องเพลงคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเวลา sound check หรืออะไรเงี้ยหรือว่าเวลาเราไปเชงเม้งกับที่บ้านผมว่ามันอยู่ได้ในหลายๆหลายๆบริบทนะเวลาที่เราออกมาอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยอย่างวันเนี้ยถ้าเราต้องอยู่ข้างนอกผมว่าการมีพัดลม ที่ลมมันแรงมันก็ทำให้เราโอ้โหไม่หน้ามืดไม่เป็นลมด้วยแล้วก็เย็นสบายครับ
เคล็ดลับการแก้ร้อนของพี่กิ้ง
เคล็ดลับการแก้ร้อนนะครับผม ก็ ซื้อ JisuLife แล้วก็ เปิดอัดหน้าเข้าไปนะครับผมอัดตัว อัดหลังเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวก็จะเย็นเองครับ
วันนี้เขาเปิดตัวหลายรุ่นเลยหลายแบรนด์เลยพี่กิ้งชอบรุ่นไหนที่สุด
ครับ ผมชอบตัวสีโครเมียมเนี้ยตัวเนี้ยครับผม เพราะว่ามันจะตัวเล็กกว่าอีกตัวอีกจริงๆผมว่าตอบนี้ก็ไม่ถูกนะผมว่าจริงๆแล้วแต่ละตัวมันมีฟังก์ชันของมันบางตัวมันเหน็บแล้วมันเป่าขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องถือบางตัวมันจะตัวเล็กกว่าจะเบากว่าหน่อยแต่บางทีเลยจะได้ลมแรงเราก็อาจจะต้องใช้ตัวที่มันใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงหรือบางตัวเป็นตัวหน้ากว้างอะไรเงี้ยผมว่าแต่ละอันมันก็มีฟังก์ชันที่มันตอบโจทย์การใช้งานที่ไม่เหมือนกันแล้วกันแต่จริงๆแล้วผมก็ มีทุกแบบแล้วก็ใช้ทุกแบบแล้วแต่ช่วงเวลาครับ
ความฮอตของพี่กิ้ง JisuLife เอาอยู่ไหมฮะ
เอาอยู่ครับ เอาอยู่ฮะเพราะว่า JisuLife ลมเขาเย็นจริงๆนะฮะเย็นมาก
ฝากหน่อยพี่กิ้งกับ JisuLife
ครับยังไงก็ฝาก JisuLife ด้วยนะครับทุกคนใครที่ชอบออกไปข้างนอกหรือเป็นคนขี้ร้อนหรือว่าเป็นคนที่รู้สึกว่าโอ้โหเมืองไทยที่มันร้อนจังเลยนะก็อย่าลืมนึกถึง JisuLife ไปลองใช้ดูว่ารับประกันว่าลมเขาแรงจริงแล้วก็ช่วยดับร้อนได้จริงๆนะครับฝากด้วยครับ
พี่กิ้ง
ครับผม
วันก่อนเห็นพี่เวลกับน้องๆบัสไป ชวนไปเที่ยว
ครับ
ไปเที่ยวไหนๆมาอะไรเนี่ย
ก็ไปฟินแลนด์มาไปฟินแลนด์ด้วยกันมาใช่ครับ
ทริปนี้เกิดได้ยังไงพี่กิ้ง
ทริปนี้เหรอจริงๆก็คือน้องๆเขามา มาเที่ยวอังกฤษอะไรเงี้ยครับน้องๆมาเที่ยวอังกฤษแล้วเขาก็เลยเหมือนกับว่าชวนอยากจะออกไปจากลอนดอนบ้างเพราะว่ามัน ลอนดอนมันอยู่ไม่กี่วันมันก็เขาคิดรู้สึกว่าเขาก็เริ่มเบื่อแล้วอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากไปที่ที่มันแบบหนาวๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเขาก็เลยเสนอฟินแลนด์มาผมก็เลยอ่ะก็ไปสิไปด้วยก็ไปอะไรเงี้ยครับ
เราเป็นไกด์เลยไหมเราเหมือนเราเคยไปมาแล้ว
ฟินแลนด์เหรอครับ ไม่เคยเลยฮะ
ไม่เคยเหมือนกันเหรอ
เป็นก็ช่วยๆกันจัดทริปนี่แหละว่าน้องๆก็อยากไปไหนเราก็ช่วยแบบช่วยกันจองช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
มันมีหลาย moment มากเลยนะที่รูปถ่ายที่ลงมาเป็นไงบ้างชอบดู moment ไหนที่สุด
โอ้ชอบทุก moment เลยฮะเพราะว่ามัน ไปกับน้องๆแล้วมันแบบ น้องๆเขาน่ารักนะน้องๆเขาน่ารักแล้วก็เขาก็พาไปทำอะไรแบบสนุกสนุกอะไรเงี้ยใช่
คนไหน สุดที่สุดในทริปนี้สำหรับน้อง
คนไหนสุดเหรอ คือถ้าผมคุ้นเคยแล้วกันก็น่าจะเป็น น้องชายภูทชัยกับน้องจินบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างคุยกันแล้วแบบถูกคออะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆพี่เบลเป็นไงบ้าง
พี่เบลก็เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมเขาก็ ตัวใหญ่วัยเด็กครับผมเป็นแบบจิตใจเด็กหมายถึงว่าแบบเที่ยววัยรุ่น
อ่า
ฮะ
อ่า
ใครต้องคอยเลี้ยงใครเหรอจริงๆสี่คนเนี่ยก็คือเหมือนเด็กแล้วก็จะมีเพื่อนของผมอะไรเงี้ยอีกคนหนึ่งที่เขาแบบ เป็นเหมือนคน organize อย่างเงี้ยเขาก็จะคอยดูแลคอยแบบจองนั่นจองนี่คอยแบบหาของกินอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แสงเหนือเป็นไงบ้างสวยไหม
แสงเหนือเหรอฮะ จริงๆก็สวยนะแต่ว่า พอไปเจอของจริงมันไม่ชัดเหมือนในรูปแล้วกันหมายถึงว่ามันจะเห็นเป็นวุ้นๆนะฮะแต่ว่าถ่ายรูปมาแล้วก็ชัดขึ้นมา
หลายคนบอกว่าต้องขึ้นกับดวงด้วยนะไม่ใช่ว่ามันจะเห็นทุกครั้งที่ไปอะไรเงี้ย
ครับใช่ครับใช่
ถือว่าเราดวงดีแต้มบุญดีนะ
ก็พอมีอยู่บ้างพอมีดวงอยู่บ้างครับ
อ่า
ไอ้นะฮะ
ไว้ไหม moment นั้น
ก็มีถ่ายเก็บไว้แล้วก็มีลงรูปไปด้วยฮะใช่นิดๆหน่อยๆไอ้นะฮะ
มีส่งให้ใครบ้างไหม มีส่งให้ใครบ้างไหมพี่
ก็ไม่มีส่งให้เพื่อนครับให้ช่วยตุ้งหน้าให้หน่อย เราเล่น ครับ
ไม่ส่งให้พี่เหรอ
ไอ้นะฮะ
ไม่ส่งให้พี่เหรอ
โอ้ยเขาไม่อ่านไลน์ด้วยซ้ำพี่เขาไม่อ่านไลน์หรอกถ้าเขาอ่านไลน์ก็ส่งให้ครับ
เอาอีกแล้วไม่ได้
ครับ
แต่ล่าสุดทุกคนเห็นแล้วตกใจเหมือนกันนะ บิวกิ้นพีพี wedding อะไรสักอย่างมีก็มา
อ๋อฮะ
ยังไงฮะ
ฮะ
ยังไงฮะแจกซองแจก
นี่ เขาย้ำผมเลยว่าไม่ให้ผมพูดเลยเรื่องเนี้ย
แต่
เนี่ย การ์ดอะไม่พูดนะฮะ
เอาว่า
เรื่องเนี้ย
ยังไง
ผมอยากจะพูดใจจะขาดแล้วเนี่ยพี่ ก็เป็นผมว่ามันเป็น อีก part หนึ่งของ The Red Project หลังจากนอกจากเรามีซองแดงแต่งผีเรามีอัลบั้มที่ประกอบภาพยนตร์แล้วอะไรเงี้ยก็ยังมีThe Wedding XXXX นี่แหละก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่อยู่ใน The Red Project ละกันจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวคิดว่าอีกไม่นานก็เดี๋ยวจะคอยประกาศให้ได้ดูกันว่าคืออะไรครับ
พอแจกซองแล้วก็แต่งงานเลยเหรอ
แจกซองแล้วก็ ฮะ
เห็น แจกซองเสร็จแล้วก็งานแต่งเลยเหรอ
อะไรนะฮะ ซองอะไรนะฮะ
ทองแดงไง
อ๋อไม่ถึงหนังใช่ไหม ก็จะรอติดตามแล้วนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเขาจะค่อยๆตามประกาศไป
อ่าแต่ที่
ฮะ อะไรนะฮะ
เออสานต่อไหม
สานต่อครับสานต่อ
อ่า
สานต่อจาก End Credit ใช่ครับ
ได้ธีมของงานหรือยังงานแต่งมันต้องมีธีม
เหรอ
เออจริง
อืม
อันนี้เป็นธีมงานแต่งนะฮะ งานธีมงานแต่งนะฮะ ตั้งงานแต่งต้องมีธีมด้วยเหรอ
ใช่มีธีม
มี
เหรออย่างงานแต่งพี่เป็นธีมอะไรฮะ
ไม่มีแฟนเลย
อ๋อ
บิวกิ้น
อ๋อ
บิวกิ้น
ไม่อย่างเช่นอะไรอ่ะหมายถึงว่างานแต่งเป็นธีม
ธีมสีเขียวธีมในสวนธีมอะไรอย่าง
อ๋ออันนี้ก็เป็นธีมแบบ มีความ วัฒนธรรม ไทยจีนอะไรอย่างเงี้ยมีความซองแดงแต่งผี
อ่า
คุยกับเจ้าสาวหรือยัง อ๋องานแต่งต้องมีเจ้าสาว
มีเจ้าบ่าวเจ้าสาวไง
เออ
คุยกับเจ้าสาวแล้ว ไม่รู้จะคุยอะไรกับเขา เนี่ยผมตอบไม่ถูกเลยเนี่ยวันเนี้ย ก็จริงๆก็คุยกันเรื่อยๆคุยกันเรื่อยๆคุยกันตลอด
แต่ที่แน่คือเป็นงานคู่แหละอ่ะที่เราจะเห็น
เป็นงานคู่ครับเป็นงานคู่ใช่ครับ
เร็วๆนี้ไหมฮะ
เร็วๆนี้ครับเร็วมาก
จะประกาศ final วันไหนยังไง
ผมคิดว่าอีกไม่เกิน สิ้นปีนี้แหละน่าจะมีรายละเอียดมาจนครบอะครับ
ไม่ถึงปี
ไม่เกินสิ้นปีครับ
โอ้โหยาวใช่ไหมพี่
จริงๆเอาแต่ถ้าเดือนหน้านี่ก็ยังไม่เกินใช่ไหมฮะอาทิตย์หน้าก็ยังไม่เกินนะแต่ว่าก็
นี่มันแค่ไตรมาส 2เองนะ
เร็วๆนี้แล้วกันเพราะว่าเขาไม่อยากให้ผมพูดเยอะเนี่ยพี่การ์ดนะครับเขาไม่อยากให้ผมพูดเยอะ SCCARD ครับ
อ่า
ไป ถามเขาได้ ใช่เราไปถามเขาดูได้
เนี่ยหลายคนพอเห็นอย่างนี้หลายคนเป็นห่วงสงครามกดบัตรต้องมาอีกแล้ว
อะไรนะฮะ
เออ สงครามกดบัตร
สงครามกดบัตรต้องมา
โอ้ยอย่าพูดเรียกเป็นสงครามเลยเขาเรียกว่าเป็น วาระทิถีมารวมตัวกันนะฮะเป็นมาช่วงเวลาที่ดีกันนะครับผมก็อย่ามองเป็นสงครามเลย
แล้วคนที่ลุ้นน่ะอยากอยู่แล้วกลัวไม่ได้บัตรอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
มีข้อแนะนำไหม
ก็มีข้อแนะนำใครที่ไม่ได้บัตรนะครับ เราก็มีบัตรออนไลน์มีบัตรออนไลน์ให้มาดูไลฟ์กันได้ครับ
แต่ตอนนี้
อะไรนะฮะ
คาถากดบัตร
คาถา
บัตร
โอ้ คาถาเหรอ
หมวก JisuLife หมวก ตรงไปที่ที่เอง
ยากจังเลย คาถาเหรอ แล้วก็นี่แหละคิดไว้ในใจคิดดีทำดีไงคิดดีทำดี ฮะ กดเดี๋ยวมันก็ดีเอง ฮะ
พูดถึงรางวัล
พูดเดี๋ยวล่าสุดเพิ่งไปรับรางวัลมา
ครับ ครับผม
ของสมาคมผู้กำกับ
ครับ
ประกาศมา
ก็ดีใจมากเพราะว่าจริงๆแล้ว หลานมาก็เป็นงานที่ผมประทับใจแล้วผมก็มีความทรงจำดีๆกับงานนี้เยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นงานที่เรารักแล้วก็ภูมิใจแล้วเราก็ผูกพันกับทีมงานมากๆอะไรเงี้ยพอเราได้รางวัล กับงานนี้ เราก็รู้สึกดีใจที่คนให้คุณค่ากับงานของเราอะไรเงี้ยผมว่าหมายถึงว่า มันเหมือนช่วงเวลาที่เรามีกับทุกๆคนอะไรเงี้ยทีมงานรวมถึงคนดูในช่วงเวลาที่มันอยู่ในโรงหรือคุณค่าของหนังที่มันถัดมาอะไรเงี้ยมันได้รับการให้คุณค่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าดีใจแล้วมันเหมือนว่ามันก็เราพอเรื่องว่าเราก็อมยิ้มไปด้วยพอเป็นหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับ
จริงๆเราตอนเราทำเราคาดหวังมากไหมคาดหวังว่ามันจะมามีจุดนี้ที่เราแบบได้รางวัลอะไรเงี้ยตอนที่เราทำมา
จริงๆผมไม่ได้คาดหวังเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่าหลานม่า ในวันนั้นในวันที่เราเริ่มทำอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งใหม่ด้วยซ้ำอ่ะผมว่ามันมีวิธีการเล่าหรือว่ามีวิธีการทำงานที่เรารู้สึกว่า เราจะลอง experiment สิ่งนี้ไปด้วยกันกับทีมงานทุกๆคนด้วยอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าในเรื่องของผลลัพธ์เราไม่ได้คาดหวังอะไรที่มันชัดเจนหรือเป็นชิ้นเป็นอันขนาดมากกว่าอะไรเงี้ย
อย่างที่บอกว่ารางวัลนี้มันเป็นรางวัลที่ผู้กำกับของไทยเรายกให้
ครับ ครับ
สำหรับตรงเนี้ยกิ้นรู้สึกไงบ้างที่ผู้กำกับหลายๆคนเขาแบบ
เห็น
เห็นแบบความ
ก็
ความสามารถ
ต้อง
ฝีมือเรา
ของกิน
ขอบคุณพี่ๆผู้กำกับนะครับผมก็เป็นหนังเรื่องแรกนะครับขอบคุณที่โหวตให้ผมนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ชื่นชอบหลานม่าแล้วก็ขอบคุณที่โหวตให้ทีมงาน อีกหลายๆฝ่ายเลยนะครับผมก็ขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจผมว่ามันเป็นกำลังใจสำคัญให้กับผมแล้วก็คนที่รักหนังเรื่องนี้คนที่ทำหนังเรื่องนี้ทุกๆคนเลยนะครับ
อย่างที่บอกเนาะชื่อบิวกิ้นอ่ะเป็นชื่อที่แบบว่าติดแบบกี่ไตรมาสไตรมาสก็ติดหมายถึงว่าแบบเป็นปีทองของเราตั้งแต่ปีที่แล้ว
ติดอะไรนะพี่
ความฮอต
ติดบูโรเหรอหรืออะไร
ความฮอต
ความฮอต
อ๋อ
ความฮอตตั้งแต่แบบ 2-3 ปีจนถึงนบัดนาวอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นปีทองของเรา
อ๋อ ไม่ฮอตแล้วพี่เพราะผมมี
อ่า
JisuLife แล้วไง
อ่า
ปีนี้มันเป็นปีของพีพีเขาพี่เห็นไหมเขามีคอนเสิร์ตมีอะไรผมก็เรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆฮะ
เอาเหรอ
แต่เราก็
เออ
ไม่ทิ้งช่วงความฮอตเลยนะมีกระแสอยู่ต่อเนื่องสำหรับ
จริง
ก็
บ้านเรา
ยังผมคงขอบคุณมากกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ช่วงจริงๆผมเพิ่งจะกลับมาได้ ไม่ถึงอาทิตย์เลยนะเนี่ยแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาก็มีแวบไปแวบมาอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ ยังมีคนคิดถึงมีคนให้คุณค่าแล้วก็มีคนอยากจะ ทำงานด้วยร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกดีใจแล้วขอบคุณมากที่นึกถึงกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ผม กลับมาแล้วนะฮะ
แต่
ติดต่อได้เหรอ
ติดต่อได้ <laughs> งานแสดงอะไรก็มาได้นะฮะ
แต่กลับมานี่ทำ แต่กลับมานี่ทำงานไม่หยุดเลยนะงานอีเวนต์มีไม่หยุดนะ
อืม
ครับ
ยาวถึงสงกรานต์เลยเนี่ยมันเป็นข้อบทพิสูจน์ว่าความฮอตของพี่กิ้นไม่หายไปจริงๆ
เออ
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
จริงๆแล้วเอาช่วงสงกรานต์ที่มันเป็นช่วงที่พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยอย่างทำไมกลับมา
อืม
ครับ
ทำงานเยอะขนาดนี้
จริงๆปกติสงกรานต์ผมจะไม่ทำงานทุกๆปีอะไรเงี้ยผมไม่เคยรับงานแต่ว่าผมรู้สึกว่า
อืม
ผมพักผ่อนมา นานแล้ว <laughs> รู้สึกว่ามัน ผมว่ามันเรารู้สึกว่าพอเราพักเราหยุดอยู่เฉยๆไปนานอะไรเงี้ยมันเหมือนว่ามันเป็นช่วงที่เราจะต้อง จูนตัวเองกลับเข้าสู่โหมดการทำงานด้วยอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเอ๊ะสงกรานต์มันเป็นจังหวะที่ดีที่เราจะได้ เหมือนกับว่า มาแบบ trigger energy ตัวเองได้มาเจอกับคนได้มาแบบมีความสนุกสนานในการทำให้เหมือนกับว่าโมเมนตัมของเรามันเปลี่ยน beat มาเป็นสู่ beat การทำงานอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากลองแบบอยู่กรุงเทพงานสงกรานต์แล้วก็ไปสนุกกับ ชาวไทยสงกรานต์กันดูครับ
แสดงว่าคิวสงกรานต์ปีนี้ก็คือแน่นเอียด
โอ้ยไม่ขนาดนั้นนะพี่ก็มีบ้างมีบ้างมีบ้าง
แต่มีชื่อพี่กิ๊กทุกงานเลยนะ
ใช่แต่มีชื่อบิวกิ้นทุกงานเลยนะ
ก็มีบ้างมีบ้าง <laughs> มีบ้างมีบ้างเดี๋ยวคนเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ว่างว่างว่างนะว่างยังว่างอยู่บ้างฮะ
ซ้อมท่าเต้นสงกรานต์
อะไรนะฮะ
มีซ้อมท่าเต้นสงกรานต์
ซ้อมรายการ
ถ้าเต้นสงกรานต์เหรอฮะ
เลย
เอาอีกแล้วชงยากๆมาอีกแล้วได้คาถาละ รำวงเหรอ
อะไรแบบนี้อะไรแบบนี้
เออ
แต่
ตายละ
ในส่วนของชุดเสื้อผ้าพีพี
ฮะ
เออพี่
เขาบอกว่าพีพีเขาจะแบบต้องการสีขาวต้องการ see-through ปีนี้เขาจะ
ครับ
เออ
แต่งแบบนั้นไปงานสงกรานต์
ปีนี้เขาจะสีอะไรนะฮะ
เขาจะ see-through
See Through
see-through บาง
ฮะ
ซ้อมเปียกซ้อมเปียก
ๆซ้อมเปียกของเราล่ะ
ซ้อมเปียก ของผมก็น่าจะแต่งเป็น
เสื้อผ้าเราเป็นแบบไหน
พวก bodysuit wetsuit นะครับ แล้วก็ใส่พวก
ชุดกันหนาวเลย
snorkel แล้วก็ตีนกบแล้วผมก็
เออ
ขึ้นเล่นเลยครับ ฮะ ก็ผมว่าผมไม่ได้ใส่ see-through อย่างพีพีก็คงไม่ไหวนะครับเพราะว่าผมไม่ได้แบบ hot เซ็กซี่เหมือนพีพีเขานะผมก็จะมา แบบ มิดชิดมิดชิดเรียบร้อยแล้วกัน
แต่พร้อมเปียกไหมพี่กิ๊ก
พร้อมเปียก
อะไรนะฮะ
พร้อมเปียกไหม
สงกรานต์ก็ต้องมีบ้างนะฮะไม่ต้องมีบ้าง กับพี่ๆเหรอฮะ
ชุดมันต้อง match กันอะไรเงี้ย
ก็จริงๆมีคุยกันบ้างมีคุยกันบ้างว่าพอเราเล่นเล่นต่อกันอะไรเงี้ยเราจะวางโชว์กันยังไงอะไรเงี้ยครับ
อ่า แสดงว่าโชว์สงกรานต์นี่ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาครับผมไม่ธรรมดาก็เพราะว่าสงกรานต์ปีนี้มันเปียกนะครับโชว์ธรรมดาก็ไม่เปียก ครับพอมันเปียกก็พิเศษเลย
เออ
ครับ
อ่ะ
โอเค
ขอบคุณครับ